จปฐจปฐจปฐชวนแม่พ่อมาร่วมล้อมวง ร่วมให้ข้อมูลตรงตรง
ร่วมให้ข้อมูลตรงตรง
พวกเราเสริมส่งจัดเก็บข้อมูล
พวกเราเสริมส่งจัดเก็บข้อมูล
จปฐความจำเป็น
หลังจากได้ชมวิดีโอวิธีการขั้นตอนการเก็บข้อมูลพื้นฐานแบบมืออาชีพกันแล้ว คราวนี้เราไปดูตัวอย่างการลงพื้นที่จัดเก็บข้อมูลจปฐของอาสาสมัครกันเจ้า
ทุกๆครัวเรือนร่วมให้ข้อมูล
จปฐจปฐ
เจ้าจื่อนางมาลัยจอมแปงนะเจ้า อายุได้ สี่สิบห้า ปีเจ้า อาชีพทำนาเจ้า เป็นอาสาสมัครมาได้ ห้า ปีเจ้า
การเก็บข้อมูลนั้นแต่ละคนจะมีเทคนิคการจัดเก็บบ่เหมือนกัน มีเทคนิคการเก็บข้อมูลของอาสาสมัครมาให้ชมเป็นตัวอย่างเจ้า
เรื่องอย่างมาถามกัน
เจ้าขอสวัสดีปะลุงกับแม่ป้าเจ้า
อ่า
เจ้าสวัสดีเจ้าน้องหนู เจ้าคือวันนี้เจ้ามาเยี่ยมเจ้า มาเยี่ยมปะลุงมิเดชและแม่ป้าทองลาด้วยเนาะเจ้าเนาะ วันนี้เจ้าจะมาจัดเก็บข้อมูลจปฐนะเจ้า แล้วก็ข้อมูลจปฐตัวเนี้ยเจ้าจะนำแผนจะเอาให้ไปส่งที่องค์การบริหารส่วนตำบลแล้วก็ทางพัฒนาชุมชนของอำเภอต่อไปนะเจ้าเนาะ แล้วก็ข้อมูลทั้งหมดนี้
ก่อนเริ่มการเก็บข้อมูล อาสาสมัครควรจะทักทาย อู้จ๋า กับคนให้ข้อมูล จนเริ่มมีความคุ้นเคยกันแล้ว จึงเริ่มเข้าสู่การเก็บข้อมูลจปฐ
เดี๋ยวเจ้าจะขออนุญาตสอบถามปะลุงกำนะเจ้าเนาะ ขอทะเบียนบ้านเจ้า
เริ่มตีหน้าปกของแบบสอบถามข้อมูลจปฐสอบถามชื่อ นามสกุล ของหัวหน้าครัวเฮือน เลขประจำตัวประชาชน และที่อยู่ให้ครบถ้วน จากนั้นสอบถามสมาชิกในครัวเฮือนที่อยู่จริง รวมเวลาบ่น้อยกว่า หก เดือน เพื่อบันทึกลงในตารางข้อมูลสมาชิกในครัวเฮือนจนครบทุกคน
อยู่ด้วยกันกี่คนเจ้า
มันก็อยู่นี่
เอาตีอยู่ความเป็นจริงของหกคนเนี่ยเนาะเจ้าเนาะปอลุงมีเดชนี่เป็นหัวหน้าครัวเรือนเนาะเจ้าเนาะ
อืม ครับ
มีเดชกันทยะ ตอนนี้อายุได้กี่ปีแล้วเจ้า
เจ็ดสิบหกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด การศึกษาแล้วเจ้า
การศึกษาป สี่
ปสี่อาชีพ
อาชีพทำนา
ทำนาเนาะ ศาสนาพุทธ แล้วก็คนที่สองก็คือ แม่ป้าท้องลานะเจ้าเนาะ คนที่สี่ จุฑามาศนะกะลูก แล้วก็คนน้อยนี่เหรอ
นี่ชนันทร
ชุนันชนันทร
สนันทร
ชนันทร
กันทยา
เมื่อสอบถามครบถ้วนทุกคนแล้ว เริ่มสอบถามข้อมูลในหมวดที่หนึ่ง
อายุได้กี่ขวบแล้วเจ้า
ก็จะ
สุขภาพดี
สี่ ห้า
คนไทยมีสุขภาพกายดี
ใช่ห้าเลย
มีตึงมด เจ็ดตัวชี้วัด
สอบถามข้อมูลปอลุงเนาะ ก็คือ
ห้า
ยังเด็กแรกเกิดเนี่ยอายุต่ำกว่าหนึ่ง สองพันห้าร้อยกรัมนี่บ่มีเนาะบ่มีละอ่อนเนาะ
มี
มีหรอ
มีเด็กแรกเกิดถึงสิบสองปีมีอยู่สองคนนะเจ้าเนาะ
สองคน
เจ้า
สองคน แต่ก็เด็กแรกเกิดถึงสิบสองปีได้รับวัคซีนครบกันหมดแล้วเนาะเจ้าเนาะ
เจ้า
ก็ครบ
เด็กแรกเกิดกินนมแม่ยังน้อยหกเดือน ติดต่อกัน
มาถึง
บัดนี้นะฮะ
มี
ไม่มี ในครัวเรือนนี่กินอาหารถูกสุขลักษณะปลอดภัย
ผลไม้
การกินอาหารบรรจุสำเร็จเนี่ยแบบที่มีเครื่องหมายอย.เนี่ยแล้วก็เกลือเสริมไอโอดีนน้ำปลาเนี่ย ที่มีอย.
กิน
ครบหมดเลยนะ
ครบ
เจ้า
เจ้า
ลักษณะการซักถามเฮาจะบ่ถามเป็นข้อๆเจ้า
การกินเนื้อสัตว์เนี่ยตี
แต่จะเป็นการจวนอู้กัน
ย่างให้สุกแล้วก็มีความร้อนตลอดเลยเหรอ
บางข้อที่ฮู้ข้อมูลอยู่แล้วก็บ่จำเป็นต้องถามเจ้า
กินให้สุกละ
เจ้า
ปิ้งย่าง
แล้วก็ถ้ากินผักตึงวันเนี่ยถ้าย่างคือปลอดสารพิษเนี่ยจะได้ทำความสะอาดจะได้ของเจ้า
ใส่น้ำขมวกของแล้วเรียกแจ่เกลือ
เจ้า กินอาหารทุกครั้งนี่ใจจ้อนกลางเนาะ
เจ้า
ล้างมือ
จ้อนกลาง แข็งห้อนจ้อนกลาง
เจ้า ในครัวเรือนเนี่ย ใจยาบำบัดอาการเจ็บป่วยเบื้องต้นอย่างเหมาะสมก็แบบไปโรงพยาบาลไปรักษาที่สถานีอนามัยมีก็เจ้า
มี
เจ้ามีเนาะ แล้วก็ เคยซื้อกินยาชุดก็เจ้า
เคยบ่เคย
เคยยาชุด
ยาชุดบ่กิน กินแต่ยาโรงพยาบาล
และเป็นยาสมุนไพรเนี่ยเหรอเจ้า
มี
มียาสมุนไพร
ในห้อง
กินพ่องกะ
นะต้ม กินห้อง
มีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ อันเนี้ยบำบัดบรรเทาตีบะตรงกับแสดงในฉลากเนี่ยเคยใจเคยเอามาใจกินก็เจ้า
เอ้าบ่เคยเว้ย
เคยเนาะ
ของร้านบ่เคย
คนอายุสามสิบห้าปีขึ้นไปเนี่ยยังปอลุงมีเดชแล้วก็แม่ท้องลาเนี่ยเนาะเคยอันตรวจสุขภาพประจำปีก็เจ้า คือแบบตีว่าเจาะเลือด ตรวจทุกอย่างของร่างกายเนี่ย
เอามีมี
เคย
มีเคยเคยอยู่
ทุกอย่างของร่างกายนี่นะ
มี
แล้ว
เจ้า
มีมีทุกปี
ตรวจเลยเนาะสองโอนแหละเจ้า
มี
คนอายุหกปีขึ้นไปเนี่ยออกกำลังกายสัปดาห์วันสัปดาห์ละสามวันวันละสามสิบนาทีนี่ ออกต่อเนื่องกันก็เจ้า
คงจะมีอยู่มีอยู่มี
ออกกำลังกายเนาะ
ออกกำลังกายมีเด็กๆอยู่นี่ ได้มากปั่นรถถีบ
ปั่นรถถีบเนาะทุกอย่างทุกวันอาทิตย์เนี่ยล่ะ
นะ วันอาทิตย์
เจ้า
ต่อไปจะเป็นหมวดที่สองมีบ้านอาศัย ลักษณะคำถามจะครอบคลุมในเรื่องของที่อยู่อาศัย และสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม มีตึงหมดแปดตัวชี้วัด
ครัวเรือนมีความมั่นคงนี่มีความถาวรมั่นคงดีนะเจ้าเนาะ ครัวเรือนน้ำสะอาดน้ำดื่มบริโภคเนี่ยมีอันอันนี้ดื่มปอก็เจ้าถึงวันเนี่ย
น้ำชื่อ น้ำชื่อ ชื่อ น้ำ
มีปอเพียงนะ
พอเพียงนะ
ครัวเรือนนี้มีน้ำใจตลอดปีก็เจ้าอย่างน้อยคนละสี่สิบห้าลิตรต่อวันอ่ะ
โอ้พอกะ
อ๋อนะ
มีกะ
และการครัวเรือนมีการจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยของในบ้านเนี่ยคือทำความสะอาดอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครบก็จะถูกสุขลักษณะก็ ครัวเรือนเนี่ยอันบาถูกอันกระทบกับ สะเทือนอะไรอย่างตีแบบมูลภาวะเป็นพิษก็จะฝุ่นละอองอะไรอย่างนี้นะเจ้าขยะหรือของเสียอย่างเนี้ยตีมันเหม็นมันอย่างบะมีเนาะ ครัวเรือนนี่ป้องกันอุบัติภัยนะอย่างถูกวิธีก็เจ้าคือ ป้องกันเมื่อมี การขับขี่รถเครื่องเนี่ยรถเครื่องซุบหมวกกันน็อกก็สวมหมวกกันน็อกก็
ซุปกะ
เจ้าแล้วก็ มีอ่านการป้องกันอุบัติเหตุเมื่อการใช้เครื่องไฟฟ้าก็เจ้า
ใจอยู่แล้ว
การใช้ไฟฟ้านี่มีการป้องกันก็แบบเฮารีดผ้าแล้วก็ถอดปลั๊กอันยังพ่องอันยังเสียบปลั๊กอย่างเนี้ย
เคยเคย อืม
อ่า
มี
เจ้านี้เนาะ
เห็ดผ้าถอดปลั๊ก
แล้วก็มีการป้องกันอุบัติเหตุเมื่อการประกอบอาชีพเนี่ยอย่าง อย่างลุงมีเดชอีเนาะ
ครับ
สารค้ำเครื่องจักสารอย่างก็ดีเนาะมีการป้องกันแบบเอามีดเอาอย่างอ่ะ
มี อืมเก็บไว้จะดีอย่างดีเลย
เก็บไว้อย่างดี
อืม
การป้องกัน
การป้องกัน
ครบเลยนะเจ้าเนาะ ในรอบปีที่ผ่านมามีการวิ่งราวปล้นทรัพย์ หรืออันอันนี้ก็มีการลักทรัพย์อะไรอย่าง
มันมีจะไอ้บ่มี
บ่มีเนาะ
เนาะมี
ถูกทำลายอย่างบ่มีละ
มีทำลาย
เจ้า ครอบครัวมีความอบอุ่นก็เจ้าถึงวันนี้
มี
มีความอบอุ่นดี
อืม
อ๋อ
ครอบครัวมีหลายคนอบอุ่น
เจ้ามีความอบอุ่นดีเนาะ
อืมโอเคแล้วโอนไป
มาถึงหมวดที่สามเจ้า ฟักใฝ่การศึกษา มีห้าตัวชี้วัดเจ้า
ละอ่อนอายุ สามถึงห้า ปี อันนี้ได้รับการบริการเลี้ยงดูก่อนวัยเรียนเนาะเจ้าเนาะมีน้องแพนเนาะเจ้าเนาะ
มี
อนุบาลอยู่เนาะอนุบาลสอง น้องแพนใจกับเจ้า
เจ้าเจ้าลูก
<laughs> และการมีการเลี้ยงดูมีการอันนี้เนาะเข้าอันนี้ไว้ก่อนไว้เรียนเนาะเข้าเรียนก่อนไว้เรียน
ก่อนก่อนไปเรียน
เจ้า
อนุบาล
ตั้งแต่หกถึงสิบสี่ปีได้รับการศึกษาภาคบังคับเนี่ยเจ้าละออนหกถึงสิบสี่ปีเนี่ย ทุกคนเข้าเรียน การศึกษาปหนึ่งถึงมสามเนี่ยภาคบังคับเก้าปีก็เจ้ามีก็ มีอยู่
มี
สองคนนะเจ้าเนาะเจ้ามีน้อง มีน้อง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 ชื่ออย่างก็น้องเพลินแล้วก็น้องน้องฝ้ายเป็นก็
เพลินนะ เพลินอันทา
น้องฟางกะ
ทางทาง
ฟางบัจใจอายุตั้งแต่หกถึงสิบสี่น้องน้องฟางเป็นก็เจ้าอ๋อน้องฟางเนาะ
ห่าง ห่างสิบสองปี
น้องฟางอันนั้นน้องฝ้ายเป็นปีเนาะเจ้าเนาะเออ
ฝ้ายเป็นปีฝ้าย
มีสองคนถูกต้องลืมจื่อมดมันฝ้ายฟางเฟิร์น อย่างก็แฟนเนาะ
แพนแพ
แฟนแฟนแล้วแพมกำเนาะ
แพแพแล้วก็แพน
ดูตัวพอพานถึงนั่นเลยจำ
แพ้มันบ่มี
เฟิน
จื่อมาได้
ฝ้ายปีเฟินแล้วก็ปีฟางแล้วก็ปีแพแล้วก็แพน
พี่เป๋ แล้วก็ ละออนที่จบชั้นมสามนี่ได้เรียนต่อชั้นมสี่หรือเทียบเท่ากันก็เจ้ามีกี่คนนี่มสี่มีคนเดียว
คนเดียวคนเดียว
มสี่มมหกมห้ามีคนเดียวปี
มห้ามีคนเดียวมีน้องน้องฝ้ายเนาะ
ปีฝ้ายเจ้า
เออจำชื่อได้ละ
ปีฝ้าย
น้องฝ้าย ข้อสิบแปดนี่แบบมีข้อมูลข้ามมาโยงมาข้อสาวเลยนะเจ้า ข้อสาวก็คือคนอายุสิบห้าถึงหกสิบปีเนี่ยอ่านออกเขียนได้นะเจ้าเนาะมีก็เจ้า อย่างคุณตาคุณยายนี่ก็เกิดแล้วเนาะมีน้องฝ้ายคนหนึ่งเนาะคนเดียว
และหมวดที่สี่รายได้ก้าวหน้ามีสี่ตัวชี้วัด
เจ้า
หมวดนี้เป็นหมวดที่ยากในการเก็บข้อมูล
ข้อที่สองคนที่อายุสิบห้าถึงหกสิบปีเต็มเนี่ยมีอาชีพและมีรายได้ บ่มีกะ
มีแต่ก็อาชีพอะไร
มี
มี
อีน้องฝ้ายกับเฮียนอยู่เนาะ
การเรียนอยู่ เรียนอยู่
ยังอยู่ยังมี
อืม
เจ้า คนอายุมากกว่าหกสิบปีเต็มขึ้นไปเนี่ยมีอาชีพและมีรายได้เจ้ามีกี่คนนะ มีอาชีพอย่างตามีอาชีพอย่างพ่องมีที่มีงานมีรายได้อ่า
อาชีพจักสานหรือว่าเรียก การ เลี้ยงวัวด้วยพ้อง การเกษตร
แม่ป้าเหรอแม่ป้าลาเหรอจ่วยตามันยังบ่มีก็แล้วจักส่งจักสาร
ปลูกผักนะก็
ปลูกอ่า
จะเขียนไปว่าปลูกผัก
สองมีสองคนนะเจ้าเนาะข้อสาวสามนะเจ้าครัวเรือนเนี่ยมีรายได้เฉลี่ยบ่น้อยกว่าคนละสามหมื่นบาทต่อปีนะเจ้า รายได้จากอาชีพหลักของทุกคนในครัวเรือนก็คือการทำนา
ทำนา
เจ้าปีละแต่ใดเจ้า
เพ เฉลี่ยเนาะห้าหมื่น
ปี รายได้จากอาชีพรองเนี่ยจากอาชีพอันอย่างอาชีพเสริมเนี่ยของตาเนี่ยที่ว่ารายได้อาชีพเสริมเนี่ย
อาชีพ เสริมก็ ประมาณหนึ่ง
จากสารขายปีปีหนึ่งได้แต่ใดเจ้า
ที่เป็นปีเนาะมันก็อยู่
อ่า
หมื่นหมื่นสองอืม
เจ้าปีละหนึ่งหมื่นสองพันล่ะ
นะ
และการรายได้อื่นๆของทุกคนในครัวเรือนนะเจ้ารวมตีลูกส่งมารายได้อื่นๆตีปลูกปักปลูกไม้อะไรอย่างเนี่ยเดือนแต่ใดก็มา
อืม
หมื่นห้า
เรียนหมื่นห้า
หมื่นห้าเนาะ หนึ่งหมื่นห้าพัน คูณด้วยสิบสอง เท่ากับหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทปีหนึ่งนะลูกส่งมาและรายได้จากการเลี้ยงอย่างเนี้ยเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเนี้ย การเลี้ยงสัตว์หรือว่า
อย่างชัดก็
อันอันนี้ยังเลี้ยงไก่เลี้ยงอย่างหรือว่าอย่างที่เขามากินตัวเขาก็ต้องคิดเป็นเงินนะเจ้าเนาะ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอย่างนี้ปีหนึ่งได้ต่อใดเจ้า
เอารวมเลยละสองหมื่นสองหมื่นสอง
สองหมื่นสอง
ครับ
ตึงงัวตึง
แบบถึงว่าถึง
อย่างมดนั่นนะ
หมดอ่ะ
อ๋อ รวมรายได้ทั้งหมดของครัวเรือนนะเจ้าสองแสนหกหมื่นสี่พันบาท รายได้เฉลี่ยทั้งหมดของครัวเรือนมีทั้งหมดอยู่ หกคนกะ หกคนนะเจ้าเนาะ
หกคน หกมาหาร
อืมหกคน หารด้วย หกเท่ากับ สี่หมื่นสี่พันบาท ต่อคนนะเจ้า บัดน้อยกว่าเนาะ
น้อย
ถ้าสามหมื่นถ้าต่ำกว่าสามหมื่นนี่ตกเกณฑ์นะเจ้า
ก็สามหมื่นก็น้อย โอเคนะ
เดี๋ยวเจ้าจะมาถามรายจ่ายแหมกันนะเจ้าเนาะรายจ่ายของครัวเรือนนะเจ้า รายจ่ายการต้นทุนการผลิตเนี่ยกาพันธุ์พืชกาปุ๋ยกายาฆ่าแมลงเนี่ยกาแรงงานกาตีปลุงหลอดยานาน่ะ ไปนี่ปลุง กาใช้จ่ายด้านการเกษตรนี่น่ะกาปุ๋ยกายาฆ่ากาแรงกาอย่างนี้เนาะ คือหนึ่งหมื่นสามร้อยบาทนะเจ้า